สวัสดีค่ะนุ้งนิ้งนะคะ เมื่อวานที่ได้เรียนรู้กับอาจารย์เรื่อง เจ ดี เค เอส เอ นะคะ เดี๋ยวจะได้นำกลับไปใช้ที่บริษัทอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทางบริษัทเราอะค่ะ ในส่วนของเรื่องการเขียน เจ ดี ก็ยังไม่เรียบร้อยนะคะ พอดีได้
สำหรับ ผู้เข้าบรรยายไอ้ผู้เข้าอบรมนะครับ นะ ซึ่งนำกลับไปใช้ได้จริงๆ
ก็สิ่งที่ได้จากการเรียนนะคะ ก็ เมื่อวานมีทั้งการทำ เจ ดี นะคะเขาเรียกว่าให้คิด เจ ดี ใหม่เลยนะคะ ก็ นำไปสู่ในส่วนของเขาเรียกว่า competency นะคะ ตรงนี้ซึ่งเราเขาเรียกว่าบางคนอาจจะไม่เคยเจอนะคะ ในส่วนของหลักสูตรนี้ แล้วก็ในส่วนของเราจะบอกว่าราคานะคะ ถ้าเราไปที่อื่นเนี่ย ราคาในส่วนของในนามบริษัทเนี่ย สามพัน บาท มันไม่สามารถหาที่ไหนได้เลย